ชีวิตเต็มไปด้วยความตื่นเต้นดราม่าความเบื่อหน่าย ความเจ็บปวดและความสุขทักษะที่คุณใช้จัดการและก้าวผ่านเหตุการณ์เหล่านี้ และไทม์ไลน์นี้จะสร้างชีวิตบนโลกซึ่งเป็นเพียงแง่มุมหนึ่ง ของตัวตนของคุณมันเป็นแง่มุมที่มุ่งเน้นว่าคุณเป็นใคร ความสนใจและความตระหนักรู้หลักของคุณอยู่ที่นี่พร้อมการทดลอง และรางวัลทั้งหมดในรูปแบบนี้ทารกรับรู้เพียงเปลของตนเอง และรับรู้เฉพาะความต้องการทางกายภาพของพวกเขาเท่านั้น นั่นคือความเป็นจริงของทารกที่เป็นจุดสนใจของพวกเขา เมื่อเด็กเริ่มมีความตระหนักรู้ว่าพวกเขาสามารถย้ายเข้าไป ในห้องอื่นในบ้านและมีปฏิสัมพันธ์ด้วยวิธีอื่นนอกเหนือจากการพัฒนาการรับประทานอาหารและการนอนหลับพวกเขากำลังขยายการรับรู้ในไม่ช้าพวกเขาก็ได้ตระหนักถึงโลกที่กว้างใหญ่ที่อยู่นอกบ้านและครอบครัวของพวกเขาประสบการณ์นี้ขยายออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่พวกเขาจะได้มีชีวิตที่กระฉับกระเฉงมากขึ้นแต่ชีวิตที่คุณมุ่งความสนใจไปที่นี้ถึงแม้ว่าชีวิตจะอุดมสมบูรณ์และมีพื้นผิวกระฉับกระเฉงและยุ่งวุ่นวายก็ยังคงเหมือนกับชีวิตของทารกในเปล Source Channel เปจี้แบล็ก